เตรียม เตรียมกายให้ดี เตรียมจิตให้ดี เตรียมกายกับมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง หลับตานอก ลืมตาใน หลับตานอก ลืมตาใน เหลือบตากลับบ่า ตรวจดูกายหัวตัวแขนขามือเท้า ตัวให้มันตรง หัวตรง หัวตรง ตัวตรง แขนขา มือเท้าจัดระเบียบให้ดี ให้สบาย ให้เข้าที่ ให้เข้าทาง จัดระเบียบร่างกาย จัดระเบียบของร่างกายให้ดี ตรวจดูกายขึ้นลงช้าๆ นั่นแหละ ตรวจดูหัว ดูตัว ดูแขน ดูขา ดูมือ ดูเท้า เข้าที่เรื่องถ้าไม่เข้าที่จัดใหม่ ให้มันเข้าที่ไม่ดีจัดให้มันดี ไม่สบายจัดให้มันสบาย จัดระเบียบร่างกายไป หลับตานอกลืมตาใน จัดระเบียบของจิต ให้เพ่งมาที่ลมหายใจเข้าออก เอาตาที่หลับแล้วเพ่งไว้ที่ลมนั่นคือจิต จิตคือมันอยู่ที่ตาแล้วแหละเพ่งมาที่ลม จิตก็อยู่ที่ลม เอาตาที่หลับและเพ่งไว้ที่ลมหายใจ หายใจออกยาวๆ หมดหมด หายใจเข้าลึกๆเต็มๆ หายใจออกยาวๆ หมดหมด หายใจเข้าลึกๆ เต็มๆ อย่าให้มีที่ว่าง อย่าเห็ดหลังคดหลังงอ มันไม่เต็ม มันไม่เต็มปอด หายใจเข้าเต็มปอด เต็มท้องด้วย ไม่ได้เต็มแต่ปอด เอาเต็มท้องเลย หายใจเข้าลึกๆเต็มๆ หายใจยาวๆ บดหมด มาจ้องดูที่ลมหายใจเข้าออก จับที่ลมหายใจเข้าออก มีสัพพัญญะรู้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ว่ามันออก หายใจเข้าก็รู้ว่ามันเข้า จับไว้ที่ปลายจมูก ชานจมูกนะ ที่มันหายใจเข้ามันผ่าน ลมมันผ่านเย็นเย็น เข้าไปจนสุดต้นลมกลางลมปลายลมสุด หายใจออกผ่านออกเย็นเย็น ต้นลมกลางลมปลายลมสุดลม ดูอยู่อย่างนั้น อย่าเผลออย่าเพ่งไปที่อื่น ให้เพ่งไว้ที่ลมอย่างเดียว เพ่งอยู่ที่ลมอย่างเดียว ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ ดูอยู่ที่ลม อย่าเพ่งที่อื่นให้เพ่งที่ลมเรียกว่าสัพพัญญะถ้ามันเพ่งไปที่อื่น มันหนีจากลมก็ให้รู้เท่าทันเรียกว่าสติ ถ้ามันอยู่ที่ลมก็ดูอยู่ที่ลมเมื่อได้ดูอยู่ที่ลมเรียกว่าสัพพัญญะ เมื่อมันหนีจากลมก็รู้เท่าทันเรียกว่าสติ แน่จะไปไหนคืนมาดูลมคือเก่า มันหนีจากลมมันลักหนีจากลมไปแล้วไปเกิดใหม่แล้ว วิญญาณลักหนีจากลมไปเกิดใหม่ก็ให้รู้เท่าทัน เดี๋ยววิญญาณคืนมาแน่มึงจะไปไหนคืนมาเรียกสติ เมื่อใดมีสติกับสัพพัญญะ ฝึกอย่างนี้ให้มันดีขึ้นดีขึ้นสัมปชัญญะรู้อยู่ที่ลม มันไม่หนีจากลมก็รู้เท่าทันเลยสติ เมื่อใครมีสติมีสัมปชัญญะ สมาธิถึงจะเกิด ฌานถึงจะเกิดถ้าสติยังเผลอ ปล่อยให้ไปแล้วก็ปล่อยเตลิดเลิศเลยจบมันไม่เป็นสมาธิไม่เป็นฌานอย่าใครอยากเป็นฌานเป็นสมาธิก็ตั้งไว้อย่างดี มันเพ้อก็เอาคืนมามันเพ้อก็เอาคืนมาคือเก่าตั้งอย่างนั้นเลยร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง กี่ครั้งก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละ ล้านครั้งก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละ ให้มันเป็น ทำจนมันเกิดจนมันมีจนมันเป็นจนมันได้ ถ้าอยากมีความสุขก็ต้องทำ ทำไปแล้วจะเกิดปาโมทย์ เพลินไปกับลมเกิดความสุขไปกับลม ทำไปทำมาเกิดปีติปลื้มไปกับลม ทำไปทำมาเกิดสุข สบายไปกับลม ทำไปกับมาเอกหิตาอุเบกขานิ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออก ทำไม่ถอยถึงจะเป็นอย่างนี้จะได้ความสุข ที่เกิดขึ้นจากลมการดูลมหายใจเข้าออกก็จะได้ปาโมทย์ได้ปีติได้สุขได้เอกตาอุเบกขา ได้ความสุข ที่เกิดจากการดูลม ถ้าเราไม่ดู มันจะไม่เห็นลมถ้าไม่ดูลมก็ไม่เห็นลม ดูลมก็จะเห็นลม เมื่อเห็นลมก็จะเพลินไปกับลมปาโมทย์ก็จะเกิด นั่นแหละฌานเกิดแล้ว ฌานเกิด ตามรูปแบบของฌานที่หนึ่งคือปาโมทย์ ที่สุดของฌานที่หนึ่งผลของฌานที่หนึ่งคือปาโมทย์ ผลของฌานที่สองก็ดูลมคือเก่าได้เลยเจ้าจะเกิดปีติขนลุกขนพองน้ำตาไหลกายโยกกายสั่นกายคลอนกายไหวกายเล็กกายใหญ่กายหนักกายเบากายหมุน นี่เป็นฌานที่สอง ก็ดูลมนั่นแหละ ดูไปดูมาฌานที่สามก็ดูลมคือเก่าแล้วแต่มันละเอียดเข้า เมื่อมันละเอียดเข้าเกิด สุขมือชาตาแจ้งกายเบาจิตเบาโล่งโปร่งสบาย มันละเอียดเข้า ก็มือชาตาแจ้ง เกิดฌานสุขขึ้นมา กายเบาจิตเบาโล่งโปร่งสบายมันเบาไปหมด นี่ฌานที่สาม ดูไปดูมาเกิดฌานที่สี่มือชาตาแจ้งตัวแข็งเหมือนตัวไม้เหมือนก้อนหิน นั่งตัวตรงเป๊ะเลย มันเกิดได้หมด เสวยผลของฌานก็คือปาโมทย์ปีติสุขเอกตาเบกขาผลของสมาธิ เนี่ยมันเห็นผลนะไม่ใช่ไม่เห็นผลทำก็เป็นปั๊บเลยถ้าทำเอาจริงเอาจังนะ ทำให้มันถูกสูตรเหมือนหุงเหมือนต้มเหมือนแกง เหมือนหุงข้าว นึ่งข้าวต้มแกง ทำอะไรก็ตามถ้าทำถูกสูตรมันก็สำเร็จสมความประสงค์ การทำฌานคือกันถ้าทำถูกสูตรมันก็สำเร็จสมความประสงค์ ก็ทำได้ ทำได้แล้วก็ได้ความสุข ได้อะไรได้ปาโมทย์ได้ปีติได้สุขได้เอกตาเบกขาได้ความสุขนั่นเอง ทำฌานเพื่อให้เกิดความสุข ทำฌานเพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุข ที่ทำไม่ได้ทำเพื่ออะไร ทำให้เกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง นี่ทำเพื่ออะไรได้ทำฌาน สงบร่มเย็นเป็นสุขจิตตั้งมั่นแล้วค่อยทำวิปัสสนาก็จะเห็นความจริงของธรรมชาติ เมื่อเห็นความจริงแล้วก็จะวิมุตติหลุดพ้น นิพพิทาวิราคะวิมุตติหลุดพ้นนิโรธนิพพาน การทำฌานมีความหมายอย่างนี้ อย่างต่ำที่สุดก็ได้ปาโมทย์ได้ปีติได้สุขได้ความสงบร่มเย็นเป็นสุขจากฌาน จึงว่ามันจำเป็นต้องทำนะฌานสมาธินี่เนี่ย จำเป็นมากที่จะต้องทำไม่ทำไม่ได้มันจำเป็น สำหรับประกอบในการดำรงชีวิต ฌานสมาธิเป็นเครื่องประกอบในการดำรงชีวิต ให้มันสงบร่มเย็นเป็นสุข ถ้าไม่มีฌาน ชีวิต วุ่นวาย เดือดร้อนวุ่นวายทุกข์ ใจ ทุกข์กายทุกข์ใจ ฌานมีสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่มีฌาน เดือดร้อนวุ่นวายทุกข์ มันไม่รู้หรอกว่ามันทุกข์นะ แต่มันหนักทุกข์แต่มันไม่รู้ว่ามันทุกข์ มันทุกข์อยู่ตลอดมันไม่รู้ว่ามันทุกข์หรอกเกิดมานี่เกิดมาเพื่อทุกข์หรอกไม่รู้หรอก ถ้าเราไม่ทำฌานไม่ทำสมาธิไม่ทำฌานจิตนี้มันก็จะทุกข์มันจะรักบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้างกลัวบ้าง แต่ไม่รู้จักว่ามันทุกข์นะ แต่นึกแต่ว่ามันสุขนะ รักบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้างกลัวบ้างโกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดว่ารำคาญโมโห มีหมดแต่นึกว่ามันสุขไม่ได้นึกว่ามันทุกข์เพราะมันไม่รู้จัก ที่จริงมันทุกข์ตลอดจิตนี้นะถ้าเราไม่ฝึกหัดปฏิบัติไม่ฝึกหัดขัดเกลาไม่บังคับ ไม่อบรม ไม่บังคับจิตไม่อบรมจิตไม่สอนจิต จิตนั่นแหละจะนำทุกข์มาให้เหลือเกิน